เรียกเหรอ
ถังเบี้ย
นี่
อ๋อกล้วยน้ำว้านี่ โอ้กล้วย โอ้กล้วยดุลูกงามอ่ะจะจะไอ้นี่ออกลูกออก
มันอย่างอย่างนี้
กล้วยลูกงามงามท่านผู้ชมเอ้ยดูสิ อืม แสง ถ่ายยากแสงไม่ค่อยพอ
แบบนี้
นั่นขาดเลยที่ที่เอามีดเล็กๆอ่ะ มีดมันไม่นั่นอ่ะมีดเล็กๆมา ทำจะนะเอาเนี่ยจับอันนี้ขึ้นอ่ะเดี๋ยวมาพี่จะทำให้ดูจับสิ เออยกยกทางนี้ขึ้นทางนี้ขึ้นอีกฝั่งหนึ่งขึ้นอ่ะ เออนั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่ อ่าเดี๋ยวเออไอ้การกล้องมาวันนี้อ่ะการที่พี่พี่จะพี่จะทำให้ดู
เรื่องบ้าง
พี่จะ อ่า เองมาจับจับได้ไหม จับไม่ใช่เดี๋ยวพี่จะไม่ได้ก่อนนะแต่ให้มันโอเค นี่เห็นไหมจับ <laughs> ไว้เอาไว้ไว้ทิ้งหมดเลยพี่น้องจ๋าเองจะเอาก่อนเสือ โอเคนะพี่จะ ห่างกล้องมาด้วย โดนอีกได้ปะ โอเค ตัวลงต้นเลยต้นเรียกจอเลยเนาะจำได้ไหมโอเคปล่อยไปปล่อยปล่อยมือเลยพี่จะนั่นเอง โอเค
ឃើញដែរទាំងឃើញមុខ
โอเคบันให้ โอเคเรียบร้อย มาโชว์ตัวหน่อยโชว์หน่อยไปยืนมาเลยไปยืนไปเออ นี่ได้แล้ว นี่ได้แล้ว นี่ นี่เห็นไหมผู้ชมเนี่ยดูสิ อันนี้เสียหน่อยหนึ่งขอโทษทีเด้อ มันโดน
ร้อย
ได้หมดแล้วกันนี้ เอาไว้ทำไมมันหมดรถนะอยู่มันหมด
เนี่ยเป็นกระ
เอาเหรอ
มันก็ไม่เจ้าเลยมาบ้างก็ตามภาษา
แม่
เออ เรียกว่าเหมือนเจ้าเลย
เมื่อกี้เหรอ
ใช่
เอามึงจะกลับบ้านแล้วทำไมต้องกลับแล้วใช่ไหมล่ะ
ทำไมไม่ตามมาใส่
เราก็จะลักษณะของการเองสวยไหมสวยนะเลยเนาะสวยมากเลยโอเค โอเคเราจัดการไปสวยจน อืมกล้วย เนี่ยกล้วยน้ำว้าเอาแต่งไป อีกจะแต่งอีกใช่ไหม แต่งไป
เจนเพิ่งจะหอย
เออเจ้าละอเห็นก็ได้เวียตัดซะเลย
โจน
อ๋อ ตัดไปถ้าตัดได้ ได้ไหม แก่เต็มที่เรากล้วยน่ะ สวยจนเมื่อกี้มันโดน กินหญ้าใหญ่เลยวัวเขา โชคบันดาลทรัพย์ฟาร์มไปเกี่ยวหญ้าเมื่อกี้นี่เอง ได้กินอิ่มหนำสำราญใจเลยดูสิ วัวเปล่งปลั่ง หืม กินกินจริงๆเลย ปลาไม้ปลาที่นู่นอ่ะ
ปลาอยู่ไหน
ปลาที่โอระ ไปดูไหมส่วนทางนี้ก็กินหญ้าเอากินเอาหญ้าเขากองไว้ให้กิน น่ะชุดหนึ่งกลุ่มหนึ่งก็นั่งก็กินกันอย่าง อิ่มหนำสำราญหุ้ยปลาในสระนั่นนะ ปลาฝูงครอกน่ะอ่ะมันตกตกใจทำไมล่ะ แค่มาพูดใกล้เคียงก็ตื่น ตกใจได้ยังไงเนาะวัว ได้กันทำไม มาทำไม อร่อยไหมอุ้ย ตกใจหมดเลยโห ไม่แสงมันเข้ามาเอ๊ะทำไมกล้องโดน ถ้า อืม เป็นไรไม่รู้ เนี่ย มีปัญหาในการ เอองงว่ะ เข้า เสียเลยกล้อง ไม่จะมีปัญหาแล้วล่ะดูสิ อันนี้ไม่เป็นไร
เจ๊นุ ใช้เคลียร์ได้ปากกาเลยเคลียร์ เรานี้ใช้ได้สองอันเลย
เนี่ยอันนี้เสียแล้วนี่ เดินเสียแน่นอนเลย มัวน่ะ
นู่นก็เดินไปนู่นตาม ปลาอยู่นะจ๊ะ
ร้อยสี่นาที
อะไรนะ
เดี๋ยวแต่ปั้นจะหมดคลิปก่อน เยอะจุเยอะจุเก็บรังบัว
โอ้ยดกมากเลยเอาไว้เก็บทำรังบวบ ล้างถ้วยล้างจานทุนถูตัวไปขายได้ฝักตั้งสิบกว่าบาท ฝักหนึ่งก็ตกไปสิบบาทยี่สิบบาทมั้ง น่ะฝักบวบ ดกมากเลยเต็มต้นเลยโอ้
มีเธอความตาเราอยู่ก็ อันไหนเธอความตาเราได้
อืม โอ้มะละกอนี่ดกมากเลยดูสิพันธุ์อะไรเนี่ยดก ดกมากมายก่ายกองดูสิโหลูกงามงามท่านผู้ชม อืม ดกจริงๆเลยนั่นน่ะ โอ้ มะละกอ ดกจริงๆ บางบางลูกก็จะเริ่มจะได้ที่แก่แล้วนำไปทำส้มตำตำส้มตำรับประกันอร่อยแซ่บแท้แน่นอนท่านผู้ชมกรอบแน่นอนโหดูสิ ดกมากมายเหลือเกิน อืม ดูเครือกล้วยตัวนี้สิ โอ้ตั้งกี่หวีนั่นน่ะ ดกมากมายก่ายกองเลยดูสิ โอ้ยกล้วย ดกจริงๆอันนี้ลูกยอลูกยอนะลูกยอลูกยอตำกินก็อร่อยใบมันก็นำไปทำห่อหมก ก็จะได้รสชาติที่หอมอร่อยทีเดียวห่อหมกใช้ใบตองใช้ใบ ยอห่อนะจะอร่อยมากท่านผู้ชมดูสิ โอ้ยใบงามงาม งามมากจริงๆเลยใบยอนะครับดูพี่ ผลก็ดกจริงๆเลยดกมากมายเหลือเกิน ใบยอลูกยอ ฉันมักชอบยืนโย <laughs> ดูสินี่ดก ใบก็สวยสวย รู้สึกว่ากล้องมีปัญหาแล้วแหละกล้องไอ้ซูมว่างน่ะ ฮะ เดี๋ยวแล้วกล้องตัวหนึ่งมุมไอ้มุมมุมกว้างน่ะ มันเบลอนะ มันไม่ชัดน่ะ งงมากเลยอะไรไม่รู้น่ะสวยเลย